ไปกันต่อที่จังหวัดพังงาครับคุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดพังงานั้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้สั่งด่วนครับเร่งค้นหาผู้สูญหายจำนวน2รายจากเหตุเรือสวรรค์ทัวร์ประสบอุบัติเหตุจมในทะเล วันนี้เลยครับนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งค้นหาช่วยเหลือผู้สูญหายอีก2คนจากกรณีเรือไดรวิ่งชื่อเรือสวรรค์ทัวร์ประสบจมในทะเลบริเวณเกาะตอรินล่านะครับห่างจากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์4ไมล์ทางทิศใต้เมื่อเช้าวันนี้เองนะครับโดยเรือดังกล่าวได้นำนักท่องเที่ยวดำน้ำจำนวน14คนออกจากท่าเรือทับละมุเพื่อไปดำน้ำในบริเวณดังกล่าวในเบื้องต้นเรือพรสุปราณี9ได้ให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวและลูกเรือไว้ได้12คนแต่ในขณะนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่2รายเป็นชาวต่างชาติ1รายและเป็นชาวไทยอีก1รายยังไม่ทราบชื่อนะครับโดยเรือประมงพรสุปราณีได้นำนักท่องเที่ยวจำนวน12รายมาขึ้นฝั่งท่าเรือคุระบุรีในเวลา 13 นาฬิกาที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดนะครับทางศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดพังงาได้ดำเนินการประสานเรือยางท้องแข็งจำนวน2ลำพร้อมเจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์และเรือยางจากหน่วยรักษาความปลอดภัยกองทัพเรือเกาะสุรินทร์จำนวน1ลำพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการค้นหานักท่องเที่ยวที่สูญหายนะครับโดยสภาพคลื่นลมสามารถปฏิบัติภารกิจได้หากมีความคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับตอนนี้อย่างที่แจ้งกันไปว่ายังคงมีผู้สูญหายอยู่2รายเป็นทั้งคนไทยและก็คนต่างชาติด้วยนะครับ